สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับร้านป้ายอยู่พหลโยธิน เจ็ดสิบสอง ข้างเซียร์รังสิตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมเลยนะครับ ร้านเราก็จะมีบริการเรื่องงานป้าย ป้ายไฟนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับ ร้านเล็ก ๆ แต่เราตั้งใจทำนะครับ เรามีตั้งแต่โปสเตอร์ stand ที่สามารถเอาไว้ตั้งตามร้านกาแฟ หรือว่า truck food นะครับ เพื่อเอาไว้ outdoor กันน้ำแล้วก็กันฝนกันแดดได้หมดทุกอย่างนะครับ รวมถึงบริการอย่างตัวนี้นะครับ เป็นงานพิมพ์สติกเกอร์ ซี ทู นะครับ ซึ่งภายในมองออกมาเห็นด้านนอก แล้วก็แสงแดดสามารถลอดลอดผ่านได้ให้แสงสว่างกับภายในนะครับ แต่คนภายนอกไม่สามารถมองเข้าไปเห็นนะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในร้านเรามีป้ายอะไรบ้าง อ้าวทีนี้เราก็มาชมบรรยากาศกันนะครับ ก็จะเริ่มจากด้านนี้นะครับซึ่งเป็นงานป้ายไฟนะครับ แผงนี้ก็จะเป็นงานในส่วนของป้ายไฟที่มีระบบแผ่นกระจายแสงนะครับ เราจะเรียกมันว่า Slim Lightbox นะครับ สามารถใช้งานได้กับหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นกันดูเลยนะครับ ในส่วนของงานป้ายไฟมีทั้งแบบแขวนผนังนะครับ แล้วก็ทั้งในส่วนของที่ตั้งพื้นนะครับ รวมถึงกล่องไฟที่ใช้งานภายนอก เป็นป้ายไฟหน้าร้านนะครับ มีหนึ่งหน้าสองหน้านะครับ เราตามมาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้เองเราก็จะมีทีมงานคอยให้บริการออกแบบดีไซน์ รวมถึงบริการลูกค้าให้คำแนะนำนะครับ เปิดให้บริการทุกวันเวลา สิบโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับอ้าวนะครับ อย่างนี้ก็จะมีอย่างเราจะเห็นเลยเป็นป้ายไฟวิ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสินค้า Full Color ซึ่งรอลูกค้ามารับป้ายนะครับ ก็จะเหมือนตัวนี้เรามาดูกันเลย ตัวนี้เป็นงานป้ายไฟวิ่งนะครับ รองรับในส่วนของภาษาได้ทุกภาษา เปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดผ่านคอม แล้วก็มือถือได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าตัวนี้เป็น Full Color สามารถเล่นสีเล่นข้อความเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆได้เยอะ ที่สำคัญมันสามารถใช้งานกับ power bank นะครับ เอานำไปเป็นป้ายเชียร์หรือว่า truck food หรือตลาดกลางคืน ซึ่งไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของการใช้ไฟนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวงานบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานสติ๊กเกอร์หรือบริการออกแบบ packaging หรือต่างๆนะครับ เราก็มีบริการให้ครบ นะครับอย่างตัวสองตัวนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับด้านขวามือก็จะเป็นป้ายไฟเหล็กฉลุนะครับก็เป็นสไตล์ Modern Loft Vintage นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นราคาย่อมลงมานะครับเราจะเรียกมันว่าตัวป้ายไฟ die cut นะครับลูกค้าสามารถใช้ข้อความหรือโลโก้นะครับซึ่งทำให้เกิดในส่วนของตัวข้อความ แล้วก็มีความสว่างโดดเด่นขึ้น นะครับทีนี้เรามาดูด้านนี้นะครับก็จะเป็นป้ายไฟวิ่งนะครับเราก็ให้ดูในเรื่องของตัวป้ายไฟนะครับซึ่งป้ายไฟวิ่งเนี่ยใช้งานง่ายสามารถเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้งานภายนอกได้ ทนแดดทนฝนนะครับที่สำคัญเราสามารถเปลี่ยนข้อความผ่านมือถือได้นะครับมีทั้งแบบสีเดียวสีแดงสีเขียวสีฟ้าหรือ full color อย่างที่เราเราได้เห็นไปแล้วนะครับตัวนี้สะดวกนะครับเพราะว่าเวลากลางวันเนี่ยก็สู้แดดเห็นชัดกลางคืนในที่ไม่มีแสงก็เห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับรองรับทุกภาษา นะครับส่วนด้านบนนู้นก็จะเห็นว่าเป็นป้ายไฟเมนูนะครับซึ่งสามารถผลิตได้ตามขนาดแล้วก็รูปแบบที่ลูกค้าต้องการ ครับทีนี้เดี๋ยวเราพามาดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นบริการด้านงานดิจิตอลนะครับในส่วนของการถ่ายรูประบบดิจิตอลนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีบริการถ่ายภาพในเรื่องภาพ portrait นะครับหรือภาพติดบัตร นะครับสะดวกรวดเร็วมีทั้งในเรื่องของกรอบรูปนะครับอัลบั้มเอาไว้คอยบริการ นะครับลูกค้าที่อยู่ในละแวกรังสิตลำลูกกาปทุมธานีดอนเมืองนะครับเรียนเชิญมาใช้บริการได้เลยครับขอบคุณครับ